ลิดเอ้ยลิด ลิดเอ้ยลิด หนูจะนอนตรงนี้จริงๆเหรอมันแคบมากนะ มันแคบมากเลยนะลิดนะ มันแคบมากเลยนะ ทำยังไงล่ะครับท่านผู้ชม พอน้องจะนอนแบบนี้ครับ นอนกระดาษไม่ใช่สิ กล่องกระดาษลังใส่พัสดุครับ มันเล็กมากนะครับมันพอดีเกินนะครับ ก็ไม่ยอมครับ ก็จะนอนแบบนี้แหละ ดูครับ <laughs> ลังใหญ่ๆก็มีก็ไม่เข้า ไม่นอนไม่นั่ง จะเข้าแต่อันเล็กเนี่ยครับมันพอดีเกินนะผมว่า มันถึงขั้นแคบเลยแหละ มันแคบไปครับถ้าน้องนอนก็ดูอึดอัดมาก แต่จะทำยังไงอะครับในเมื่อเขาไม่นอนที่อื่นนะครับเขาจะนอนในเนี้ย <laughs> ดูหน้าครับ ดูหน้าเขาสิครับ ลิดเฮ้ยลิดหนูจะนอนบนนี้จริงๆเหรอ มันแคบนะหนู มันแคบมากเลยนะ <laughs> กลัวเรามาเอาออกครับดู ทำหน้าแบบ <laughs> มองสายตาแล้วนะ กลัวเรามาเอาออกครับไม่ใช่อะไรหรอก เขาจะนอนในนี้เนาะทำยังไงได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็แล้วแต่เขาเนาะ โตๆกันแล้วบังคับกันไม่ได้หรอก อืม โตแล้วอ่ะ แล้วแต่ลิดเลยลิดจะนอนตรงนี้ก็ได้เนาะ ไม่มีใครบังคับหรอก โตๆกันแล้ว <laughs> หน้าไม่พอใจอย่างยิ่งครับ ท่านผู้ชมดู ถ้ารังใหญ่ก็จะไม่ว่าหน่อย ถ้าใหญ่กว่านี้ผมก็จะไม่ว่าหรอกอันนี้มันแคบเกิน แล้วก็นอนไปก็ยัดเหมือนปลากระป๋องพอดีเป๊ะ <laughs> พอดีเป๊ะเลย ลุกมาลิดมา มันจะอึดอัดมาเร็ว ลุกมา เรื่องอะไรจะลุก กลัวแต่เราจะเอาออกอย่างเดียวแหละดู พอดีเกิน กลัวแต่เรายกออกครับ น้องก็ชอบแต่รังเล็กจริงๆครับ รังใหญ่ๆนี่ไม่ค่อยชอบเล่นไม่ชอบนอนครับ แต่ถ้าเป็นอันเล็กๆนี่ชอบมากครับ แคบแค่ไหนก็จะพยายามเข้าให้ได้ แล้วก็ยัดตัวเองให้ได้ อืม ก็ไม่เข้าใจน้องเหมือนกันว่าทำไมเออต้องชอบอันเล็กๆ ก็ดูครับ กลัวแต่เรามายกออก เหมือนคิดในใจประมาณบอกเราว่าเออไม่ต้องยกออกนะ หลิดจะนอนในนี้อะไรประมาณนี้แหละ ผมดูแล้วนะ อืม ยอมเขาจริงๆ แต่เดี๋ยวสักวันสองวันเดี๋ยวน้องก็เบื่อแล้วครับ เดี๋ยวก็หารังอันใหม่ แต่ก็ต้องเป็นอันเล็กๆแบบนี้นะครับ บ้านหรูมูลค่าหลักล้านของน้องเขาอะ <laughs> ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลย อันใหญ่ๆนี่ไม่ค่อยมองไม่ค่อยเล่น ง่วงแล้วครับดูท่า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์น้องหลิดด้วยนะครับ หลิดก็มี เอฟ ซี กับเขาไหมเนาะ ถ้ามีก็คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับ คอมเมนต์อะไรก็ได้ครับ รูปสติกเกอร์หัวใจ รูปยิ้มตกใจก็เม้นๆมาหน่อยครับ เผื่อ เอ ไอ จะได้ช่วยดันคลิปน้องหลิดหน่อย ยอดวิวน้อยไม่เป็นไรครับ เป็นความสุขเล็กๆของคนเลี้ยงแมวครับ ทำงานมาเหนื่อยๆก็พูดเล่นกับน้องเหมือนพูดคนเดียว คิดๆก็น้องก็ดูก็น่าจะเข้าใจที่เราพูดนะครับ น้องก็ชอบส่งสายตามองมาที่เราประมาณว่าโต้ตอบกับเราครับ ผมคิดไปเองหรือเปล่าเนาะ หรือว่ามโนแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็เป็นโรคติดแมวแล้วครับ ติดน้องหลิดแล้วครับ ทำช่อง YouTube ว่าเออจะทำเนื้อหาด้านประกันภัยก็ยังไม่ได้ทำเลยครับ มัวแต่ติดแมว ติดแมวอย่างเดียวเลยครับ ฝากกด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเล็กๆของอาจารย์วีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ